สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เรื่องหนูดูแลของใช้นะคะ ก็พบกับครูขวัญชนกสุวพจน์เช่นเคยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. บอกวิธีการดูแลอุปกรณ์การเรียนกระเป๋านักเรียนและรองเท้านักเรียน 2. ดูแลอุปกรณ์การเรียนกระเป๋านักเรียนและรองเท้านักเรียนอย่างเป็นขั้นตอนด้วยความขยันอดทนรับผิดชอบและมีมารยาท เราจะแบ่งนะคะเข้าสู่บทเรียนนะคะของใช้หมายถึงสิ่งของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะคะ1คือของใช้ส่วนตัวได้แก่สิ่งของเครื่องใช้ที่ไม่ใช้ร่วมกับบุคคลอื่นเช่นเครื่องแต่งกายเสื้อผ้ากระเป๋านักเรียน 2. ของใช้ส่วนรวมได้แก่สิ่งของเครื่องใช้ที่สามารถใช้ร่วมกับบุคคลอื่นได้เช่นโต๊ะเก้าอี้ ชามจานเป็นต้นนะคะต่อมาเรามาดูการดูแลของใช้หลักการดูแลของใช้ ประกอบไปด้วย 1. แยกประเภทของใช้ 2. ทำความสะอาดและจัดเก็บของใช้แต่ละประเภทเพื่อสะดวกในการนำไปใช้นะคะ การดูแลและจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนนะคะอุปกรณ์การเรียนจัดเป็นของใช้ส่วนตัวแต่ก็สามารถแบ่งปันให้เพื่อนใช้ได้นะคะอุปกรณ์ในการเรียนในที่นี้คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะก็คือเครื่องเขียนสีกรรไกรลวดเสียบกระดาษสมุดหนังสือนะคะต่อมาเรามาดูการดูแลและจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนบนโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ 1. เราจะต้องแยกประเภทอุปกรณ์การเรียนออกมาก่อนค่ะ นะคะก็จะได้มาเป็นเครื่องเขียน เครื่องเขียนก็ประกอบไปด้วยดินสอนะคะแล้วก็อีก ไม้บรรทัดยางลบลิควิดเป็นต้นนะคะต่อมาข้อที่ 2 การจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนแต่ละประเภทให้เป็นระเบียบดังนี้ 1. จัดเรียนหนังสือหรือสมุดที่ต้องใช้มุมใดมุมหนึ่งบนโต๊ะโดยจัดสมุดหรือหนังสือให้ตั้งขึ้นค่ะหันด้านสันออกค่ะเพื่อให้หยิบใช้งานสะดวกโดยเรียงจากเล่มเล็กไปเล่มใหญ่ค่ะ 2. ใช้ที่กั้นหนังสือนะคะกั้นแต่ละด้านเพื่อไม่ให้มันล้มค่ะ 3. การจัดเก็บเครื่องเขียนนะคะ ให้จัดเก็บไว้ในกล่องดินสอหรือภาชนะนะคะ เพื่อให้หยิบใช้งานได้สะดวกค่ะ ดังภาพนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูการดูแลและจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนนะคะ ใส่กระเป๋านะคะ 1. จัดสมุดและหนังสือที่ต้องใช้ให้ตรงกับตารางเรียน เพื่อไม่ให้กระเป๋าของนักเรียนหนักมากเกินไป 2. จัดสมุดและหนังสือแยกการโดยเรียงสมุดไว้ด้านหน้า หนังสือนะคะ เล่มเล็กอยู่ด้านหน้านะคะ ดังภาพนะคะ ค่ะต่อมาจัดเก็บเครื่องเขียนไว้ในกระเป๋าดินสอนะคะ 1. นำอุปกรณ์นะคะ เครื่องเขียนจัดใส่กระเป๋านักเรียนที่ทำความสะอาดนะคะ แล้วนะคะ ให้เป็นระเบียบเพื่ออะไรคะ เพื่อสะดวกในการหยิบใช้ค่ะ ดังภาพนะคะ ค่ะต่อมาการดูแลกระเป๋านักเรียนนะคะ แบบหูหิ้วนะคะ ในนี้ก็คือคุณครูขอยกตัวอย่างในคือกระเป๋าหนังนะคะ 1. นำอุปกรณ์การเรียนออกจากกระเป๋าค่ะ แล้วก็เก็บขยะแล้วก็เคาะฝุ่นนะคะละออง 2. ใช้ผ้าชุบน้ำบิด นะคะ ด้านนอกนะคะ กระเป๋าให้ทั่ว แล้วใช้ผ้าบิดเช็ดให้แห้งนะคะ หากมีน้ำยาเคลือบเงาก็สามารถใช้ฟองน้ำชุบน้ำเช็ดด้านนอกกระเป๋าให้ทั่วนะคะ เพื่อให้กระเป๋าดูเงาและช่วยยืดอายุกระเป๋าเพื่อเอาไว้ใช้ได้นานๆนะคะเราก็ 3 นำอุปกรณ์การเรียนจัดลงใส่กระเป๋าเพื่อใช้งานครั้งต่อไปค่ะ ดังภาพนะคะ นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อมีกระเป๋าหนังและเรามาดูการดูแลจัดเก็บกระเป๋านะคะ นักเรียนแบบสะพายนะคะ หรือว่ากระเป๋าผ้า 1. นำอุปกรณ์ออกจากกระเป๋า นะคะ 2. เก็บเศษขยะออกจากกระเป๋าและเคาะฝุ่นละอองออก 3. นำกระเป๋าไปซักทำความสะอาดโดยซักด้วยมือ หากบริเวณใดมีคราบสกปรกมากนะคะ ใช้แปรงซักผ้าแปรงนะคะ เบาๆจนสะอาด 4. นำกระเป๋าไปตากแห้ง 5. นำอุปกรณ์การเรียนจัดลงใส่กระเป๋าเพื่อที่จะสะดวกในการเรียนครั้งต่อไปค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูการดูแลและจัดเก็บรองเท้าหนัง 1. ปัดฝุ่นนะคะ หลังการใช้งานทุกครั้ง วางผึ่งลมไว้ให้เหงื่อในรองเท้าแห้งเพื่อลดการเกิดกลิ่นอับในรองเท้า 2. ใช้ผ้าหรือแปรงขัดรองเท้า แตะยาขัดรองเท้า ขัดเบาๆให้ทั่วรองเท้าปล่อยไว้สักครู่นะคะ 3. ใช้ผ้าแห้งขัดรองเท้าจนขึ้นเงา 4. จัดเก็บรองเท้าเป็นคู่นำไปจัดเก็บที่ชั้นรองเท้าหรือตู้รองเท้าเพื่อสะดวกในการใช้งานครั้งต่อไปค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดู การจัดเก็บรองเท้าผ้าใบนะคะ หากรองเท้าผ้าใบของเราเปื้อนโคลนนะคะ ให้ทิ้งโคลนเอาให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็เคาะดินออก 2. นำรองเท้าผ้าใบและเชือกรองเท้าที่เคาะดินออกนะคะ มาแช่น้ำเปล่าเพื่อให้คราบหลุดออกง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นใช้แปรงผ้าขัดรองเท้านะคะรอยเปื้อนออก 3. นำรองเท้าผ้าใบและเชือกรองเท้านะคะ ไปแช่น้ำนะคะ ผสมผงซักฟอกประมาณ 20 นาที ใช้แปรงขัดผ้าแปรงจนสะอาด แล้วก็นำมาล้างด้วยน้ำเปล่าค่ะ 4. ตากรองเท้าโดยยกหัวรองเท้าขึ้นให้น้ำไหลนะคะ ที่ลงมาที่สันรองเท้า ซึ่งจะช่วยให้รองเท้ามันแห้งไวขึ้น 5 ร้อยเชือกรองเท้าให้เรียบร้อยแล้วนำไปเก็บไว้นะคะ ที่ ตู้หรือชั้นวางรองเท้านะคะ กิจกรรมการทำพัฒนานะคะ ในเมื่อนักเรียนได้เรียนจบ ไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องจัดการเรียนรู้ที่บนโต๊ะให้ได้นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบนะคะว่าบนโต๊ะกับในกระเป๋าของนักเรียนมันแตกต่างกันอย่างไร ข้อที่ 2 นักเรียนมีขั้นตอนการดูแลจัดเก็บของใช้ส่วนตัวของตนเป็นอย่างไรบ้าง ข้อที่ 3 รองเท้าผ้าใบและรองเท้านักเรียนนะคะ เปื้อนน้ำและเปื้อนโคลนนักเรียนที่โรงเรียนนักเรียนจะทำอย่างไร ข้อที่ 4 หากนักเรียนได้รับมอบหมายจากผู้ปกครองให้จัดเก็บของใช้ส่วนรวมนักเรียนจะมีวิธีการวางแผนในการทำอย่างไรนะคะ ในการจัดเก็บของใช้ส่วนรวมนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ เลือกทำมาเพียงข้อใดข้อหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ เราเรียนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการทำความสะอาดรองเท้า คุณครูก็จะลองมาให้นักเรียนนะคะ ฝึกปฏิบัติการทำความสะอาดรองเท้านักเรียน ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหนังหรือรองเท้าผ้าใบนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันอัดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็นำมาส่งคุณครู แต่หากถ้านักเรียนคนใดไม่สะดวกในการถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ก็ไม่ต้องทำนะคะ เดี๋ยวพอเรามาเรียนกันที่โรงเรียนนะคะ เราก็จะมาฝึกปฏิบัติกันนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบนะคะเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ